อ่าสวัสดีค่ะวันนี้จะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะวันนี้เราจะมาทำขนมกันนะคะชื่อว่าขนมอะไรเอ่ย
ขนมไข่นกกระทาค่ะ
อ่ามีเครื่องปรุงอะไรมั่งคะขนมไข่นกกระทาของเรา
มีน้ำตาล มีแป้งสาลี แล้วก็แป้งมัน ผงฟู มันนึ่งแล้วก็เกลือค่ะ
อ่าโอเคค่ะ
ก็คือ
อันดับแรกนะคะเราก็ต้องบดมันก่อนค่ะใครจะทำหน้าที่บดมันคะ
หนู
ยาหยีอ่ะให้ยาหยีบดมันอ่ะยาหยีเอามันใส่กระตักอ่า
หมดเลย
โอเคค่ะมันนึ่งห้าร้อยกรัมค่ะ
ช่วยกันได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ครับอ่ะส่วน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 น้องไอเราจะผสมส่วนผสมที่เหลือเลยครับน้องไอเอาแป้งใส่เลยครับ
แม่
มาเดี๋ยวหยีเอาใส่ให้
ไม่เอาให้น้องให้น้องทำลูก
ตาล แป้งตาลอ่ะ
เอาทุกอย่างเลยครับที่เป็นของแห้งครับน้องไอ
แป้งพวกนี้เอาใส่ให้หมดแป้งพวกนี้เลยเหรอ
หมดเลย
ใช่ครับเอาใส่ไปในถัง
ให้หมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ในนี้เหรอ
ใช่ครับ
เอาเขี่ยเขี่ย
อ่ะพิธีกรเข้าไปในจอหน่อยครับ
ใส่ใส่ ใส่ผงฟูด้วยนะ
อย่าลืมเกลือกับผงฟูนะครับ
แล้วก็เกลือด้วย
แค่เกลือกับผงฟูเหรอครับ
ครับ
เกลือให้หมดเลยเหรอ
ครับ
เกลือ
อ่าแล้วเดี๋ยวน้องไอคนให้เข้ากันนะครับ
ครับ
ใส่ให้หมดครับ
ผงฟู น้ำตาลใส่แล้วอุ้ย เขี่ย แล้วคนให้เท่ากันเหรอครับ
ใช่ครับคนให้เข้ากันเลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันเข้ากันครับ
คนให้ทั่วเลยนะครับ แม่หยีไปเอาช้อนไม่เกี่ยวให้ลูก
หยิบต้องเอาไว้นะค่อยๆค่อยๆตะล่อมมันลงมาค่ะ นั่นแหละค่ะบดให้เข้ากันเลยนะบดแบบเวลาทำมันบดอะค่ะ
โอเค ไม่ต้องหรอกครับมันติด
เรียบร้อยหรือยังคะ ได้หรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่า คนเข้ากันแล้วครับ อย่างนั้นไอ้นั่งรอนิ่งๆครับ นั่งรอพี่ยาหยีก่อน
ครับ
นั่งรอพี่ยาหยีบดมันให้เรียบร้อยก่อน
ต้องหมดพี่บท
อืมบดละเอียดหรือยังอะคะละเอียด
เอ๊ะ
อ่า ไหนดูซิ บดละเอียดหรือยังนะ อีกนิดนึงได้ไหมคะ มันยังเป็นเม็ดๆอยู่เลย
พี่หยีของน้องไออะครับ
อืม
ทำได้เสร็จยัง
ครับ เดี๋ยวน้องไอรอมันบดพี่ยาหยีนะลูก
ทำไมของได้ทำแป๊บเดียวแล้วเสร็จเลยอ่ะ
ของน้องไอแค่
เด็กๆล้างมือกันหรือยัง
ล้างแล้วค่ะ
มือแล้วครับ
อืม ต้องล้างมือก่อนทำไมคะ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเค็ม
<laughs>
เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่อร่อย
เออ
เสร็จแล้ว
อ่า เทมันบดใส่ลงไปในส่วนผสมของแป้งเลยค่ะ น้องหยีเทมันบดใส่แป้งลูก
มันบดเลยครับ
อืม
ใส่เลยครับ
ใส่เลยค่ะ
ใส่เลยครับ
น้องไอช่วยจับกะละมังไว้หน่อย
ช่วยกันได้เห็นไหม พวกเราช่วยกันก็สนุกดี เด็กๆได้เรียนรู้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้เรียนรู้ไปด้วย สิ่งต่างๆ
เอาให้หมดเลยนะคะ
ได้เรียนรู้สิ่งต่างๆเยอะ
อ่า โอเค ต่อไปไม่ใช่ ใช้มือเลยค่ะ ปาดไอ้นั่นออกจาก ปาดมันออกจากเอ็นให้หมด อ้าว ให้พี่หยีขยำก่อนเลย
ขยันได้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าล้างมือมาแล้ว
ล้างมือหรือยัง
ล้างแล้วค่ะ
ล้างมือแล้วครับ
แน่ใจนะ
แม่
แน่ใจครับ
ทำเองกินเองนะ
ครับ มันจะอร่อยเหรอครับ
อร่อยมากเลยครับ ถ้ามีขี้มือ
ไม่ขอไปยีได้ไหมครับ
ได้ครับ
เลย
อ่า ช่วยกันทำเลย
ทำเองกินเอง กินกันได้ทุกคน ไม่กลัวว่าน้องไม่กิน มันเหมือนน้ำมันเหรอมันไม่ใช่
อืม อ่า เอาให้มันเข้ากันเลยครับ
ข้างล่างยังมีน้ำตาลอยู่นะคะเพราะว่ายังต้องเป็นครับ
นวดให้เหมือนนวดแป้งโดเลยครับ นวดให้ทุกอย่างมันเข้าเป็นเนื้อเดียวกันครับ
เดี๋ยวตอนที่ดินน้ำมันมันจะแข็ง
อืม ไหนขอดูส่วนผสมในอ่างผสมสิ เป็นยังไงมั่ง จะเข้ากันหรือยัง แห้งไปไหมคะ
ไม่ เปียกๆชื้นๆนิดหนึ่ง
โอเค นั่นแหละแสดงว่าเรามาถูกทางแล้ว ถ้ามันเปียกๆชื้นๆ
ทำไมอ่ะ
มันจะต้องเป็นแบบนี้ค่ะ อ่ะเร็ว
ถ้าเกิดมันแห้ง
อ่า
ถ้าเกิดมันแห้งอ่ะ มันจะไม่อร่อย
อืม อ่ะงั้นเดี๋ยวขอให้ พ่อครัวกับแม่ครัว ทำให้ส่วนผสมมันเข้ากันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่เนาะ อ่า ตอนนี้แป้งเราก็ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะถึงกรรมวิธีการปั้นค่ะ เริ่มได้เลยค่ะ นี่ก็เหมือนเวลาปั้นดินน้ำมันนะครับ
แป้งมันไม่เข้ากัน
น้องต้องบีบแป้งแน่นๆครับ แล้วก็ปั้นให้เป็นวงกลมครับ ปั้นเสร็จเราจะไปทำอะไรคะ
ทอดครับ
ได้แล้วครับน้องไอนั่นแหละ
ใหญ่
ไม่เป็นไรลูกมา ปั้นเร็วๆแล้ว
ใหญ่เล็กก็ตามเหรอครับ
จริงๆแล้วมันควรจะปั้นให้ก้อนเท่ากันครับ เพราะว่าเวลาทอดเราจะใช้ได้จะได้ใช้เวลาทอดให้เท่ากัน
นิดเดียวเอง มันลูกใหญ่ๆหน่อยดิ ใช่
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะให้เวลาพ่อครัวแม่ครัวปั้นกันนะครับ แล้วเดี๋ยว พอปั้นเสร็จต่อไปก็ต้องเป็นกรรมวิธีการทอด แล้วเดี๋ยวพอเอานำไปทอดเสร็จเราจะกลับมาดูกันนะครับ ว่ามันจะหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ก็กำลังปั้นกันอย่างขมักเขม้นเลยนะครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้ละ เดี๋ยวเรามาดูผลงานการปั้นนะครับ
ไอ้ยะ
โอ้โห อันนี้คือขนมไข่ไดโนเสาร์นะคะ ไม่ใช่ไข่นกกระทา
ไม่ใช่
<laughs> ก็มันใช้มันสีม่วงนี่นา มันก็เลยเป็นไข่ไดโนเสาร์
ทำไมไข่ไดโนเสาร์สีม่วง
อืม
สีม่วง
แล้วหนูจะเรียกว่าไข่อะไรเนี่ย
ไข่นกกระทา
โอเค ไข่นกกระทาก็ไข่นกกระทา
ถ้าในเรียนในเรียกว่าไข่มังกร
เออขนมไข่มังกร โอเคครับ ฝีมือเชฟไอครับ ขนมไข่มังกร งั้นเดี๋ยวแม่อ้อเราเอากระทะแรกไปลองทอดก่อนนะคะ
ครับ
โอเค เด็กๆมาโอเคครับ ก็เสร็จกันแล้วนะครับ กับขนมไข่มังกรของน้องไอครับ ลองชิมกันเลยครับ รสชาติเป็นยังไงนะ เป็นยังไงบ้าง
อร่อย
เหมือนที่เขาทำขายไหม
เหมือนเหมือนไข่มังกรไข่สีเลยอ่ะ
อืม อืม อ่า โอเคครับ ต้องทำยังไงก่อนครับ
ค่ะ
อ่า โอเค เจอกันใหม่คราวหน้านะคะ บ๊ายบายครับ
อร่อยเนาะ